ถ้านายกอบต.มอบหมายให้รองนายกอบต.ไปปฏิบัติหน้าที่หรือทำงานแทนแล้วรองนายกดันทำพลาดหรือเกิดข้อบกพร่องหรืออย่างซวยเกิดความเสียหายขึ้น คำถามคือนายกต้องรับผิดชอบไหมตอบนายกยังต้องรับผิดชอบครับเหตุผลตามกฎหมายมีดังนี้อย่างแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการมอบอำนาจไม่ใช่การโอนความรับผิดชอบนายกอบต.เนี่ยคือผู้บริหารสูงสุดของอบต.ถึงแม้นายกอบต.จะมอบอำนาจในการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติให้รองนายกสามารถทำแทนได้แต่นายกก็ยังมีหน้าที่ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่จะต้องกำกับดูแลติดตามตรวจสอบการปฏิบัติราชการของรองนายกอบต.ที่ได้รับมอบอำนาจไปพูดบ้านๆนายกปัดความรับผิดชอบไม่ได้ครับแล้วสมมุติว่าถ้าความบกพร่องนั้นมันเกิดความเสียหายขึ้นทำให้อบต.เสียหายหรือทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนใครต้องรับผิดชอบค่าเสียหายหรือว่าต้องจ่ายเงินครับตอบตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ระบุไว้ว่าถ้าความเสียหายเกิดขึ้นต่อคนอื่นเบื้องต้นอบต.ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนอื่นนั้นก่อนแต่เรื่องยังไม่จบอบต.จะต้องไปไล่เบี้ยหรือเรียกเงินคืนจากเจ้าหน้าที่ที่กระทำการโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือโดยจงใจคืนมายังอบต.ครับซึ่งถ้าพิสูจน์ได้ว่ารองนายกประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือรองนายกจงใจทำให้เกิดขึ้นแบบนี้รองนายกต้องชดใช้ค่าเสียหายคืนให้กับอบต.ครับและถ้าพิสูจน์ได้ว่าตัวนายกผู้มอบอำนาจก็ปล่อยปละละเลยไม่กำกับดูแลไม่ตรวจสอบการทำงานของรองนายกอบต.นายกอบต.อาจต้องร่วมรับผิดชอบกับรองนายกอบต.เพื่อชดใช้ค่าเสียหายให้กับอบต.ด้วยนะครับโอเคนะครับ ไป